ขอบคุณนะคะบ่าวอีสาน ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ บ่าวอีสานบอกสวัสดีครับพี่ระวี ค่ะ ฝนกำลังตกเลยนะคะ อากาศกำลังเย็นๆนะคะ มาชมดอกไม้ด้านล่างเนาะ ที่บ้านบ่าวอีสานตกไหมคะ อากาศเย็นมากค่ะ ชอบค่ะ ชอบฝนตกนะคะ ก็เลยมาไลฟ์สด มาไลฟ์สดของหลานสาวนะคะ น้องมินนะคะ น้องมินเป็นหลานสาวของพี่ระวีเองนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจนะ6 ล้านกำลังใจมาชมฝนค่ะ บ่าวอีสานบอกว่าไม่ตกเลยครับร้อนมากครับ ทางเหนือนี่ตกนะคะ เย็นดีนะคะ เนาะฝนตกก็เย็นนะคะ ก็เป็นฤดูของเขาเนาะฤดูฝน ขอบคุณมากนะคะ6 ล้านกำลังใจนะคะ มาชมฝนกันนะคะ ฝนตกที่ลำปางนะคะ ที่เกาะคานะคะ ชมพู่น้อย สวัสดีจ้า นะ สวัสดีค่ะมินตรานะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชมพู่น้อย ขอบคุณนะคะ ฝนกำลังตกอากาศเย็นสบายเลยค่ะ 9 ล้านกำลังใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาชมฝนกันนะคะ ฝนตกช่วงนี้ไม่มีฟ้าร้องนะคะ ตกธรรมดาธรรมดาเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ คุณ KON นะคะ คุณคนใช่ไหมคะ คุณกลใช่ไหมคะ พี่เข้าหน้าฝนหรือยัง เข้าแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ บ่าวอีสานก็สวัสดีครับ พี่ชมพู่น้อยนะคะ ชมพู่น้อยก็สวัสดีค่ะบ่าวอีสาน ชมพู่น้อยก็สวัสดีค่ะ คุณระวีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมินตรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ